โอ๋ภัคจีราเปิดใจยอมรับแล้วว่าหนุ่มเบียร์เป็นแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ชัดเจนแล้วว่ากำลังอยู่ในสถานะ in love สำหรับนักแสดงสาวโอ๋ภัคจีรา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจเป็นครั้งแรก ในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ขณะเดินทางมาแนะนำธุรกิจใหม่ งานนี้ทำเอานักข่าวสัมภาษณ์ไปก็เขินไปด้วยกับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของโอ๋ภัคจีรา และหนุ่มรุ่นน้องชื่อเบียร์วัย สามสิบเก้า ปี โดยสาวโอก็ยอมรับว่าตอนนี้ถ้าจะเรียกแฟนก็ไม่ติด เพราะคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่จริงๆก็รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วด้วย ยอมรับว่าไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าตัวเองจะมามีความรักอีกครั้งในวัยใกล้ ห้าสิบ แต่ก็รู้สึกดีที่มีคนเข้ามาทำให้กลับมาชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้ง มีคนที่คอยให้กำลังใจ ส่วนที่ฝ่ายชายโชว์ความคลั่งรักด้วยการโพสต์รูปเปิดตัวกับโอแบบถี่ยิบ แถมล่าสุดก็โพสต์สตอรี่โชว์โมเมนต์เล่นเปียโนแนบชิดสุดฟิน โดยสาวโอก็ตอบด้วยอาการเขินบอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมีความคลั่งรักขนาดนี้ ส่วนคลิปที่ลงเขาก็คงลงเพราะความคิดถึงที่ไม่ได้เจอกัน แต่ยืนยันว่าไม่ได้หวานก็เป็นปกติ มองว่าการเป็นผู้ชายโพสต์รูปตนเอง ก็เหมือนว่าเขาให้เกียรติตนเองด้วย จริงๆไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์เรื่องความรักเยอะ เพราะตนเองก็อายุไม่น้อยแล้ว และอีกอย่างตนเองก็เคยมีครอบครัวมีลูกด้วย ถ้ามานั่งพูดเรื่องนี้ก็กลัวว่าคนจะหมั่นไส้ แต่หลังจากได้เห็นกระแสคอมเมนต์ในทางที่ดี ก็ยอมรับว่ารู้สึกดีที่คนชอบ และยกให้เป็นไอดอลในการมีแฟนเด็ก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ